สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะ หรืออาจารย์ทีน่าที่ CMUL นะคะ โอเค คลิปวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เมื่อไหร่ เราจะได้เจอเอเลี่ยน หรือเมื่อไหร่เอเลี่ยนจะมา หรือเมื่อไหร่ หลายมนุษย์หลายคนที่จะได้เห็นหรือว่าคุยกับเอเลี่ยน แทนที่จะเป็นบุคคลไม่กี่คนเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะได้แบบ connect ก็สามารถเห็นเอเลี่ยนหรือคุยกับเอเลี่ยนได้ หรือว่าเหมือนกับว่าเป็นเอเลี่ยนเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราเหมือนเป็นเพื่อนเราอย่างนี้แหละนะ connect กับเราได้ตลอด อันนี้อาจารย์ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่า ทุกคนเคยถามไหมว่าทำไมมีแค่ส่วนบางบุคคลเท่านั้นเองที่มีความสามารถ ที่ว่าจะเห็นเอเลี่ยนหรือว่าติดต่อคุยกับเอเลี่ยน ET ได้นะ หรือว่าคุยกับ Angels คุยกับ Higher Self คุยกับ Being อะไรได้หมดนะแต่คนส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยจะไม่สามารถติดต่อคุยได้หรือไม่เห็นนะหลายคนก็รอ ที่จะมีเอเลี่ยนเข้ามาคุยกับเขาหรือว่าติดต่อเขาบางคนก็สามารถเห็น UFO spaceship ได้ใช่ไหมแต่ก็หลายคนก็ไม่เห็น อันนี้หลายคนก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก่อนอื่นที่อาจารย์จะบอกเนี่ยนี่มันจากอาจารย์เองนะใครจะเข้าใจยังไงแตกต่างอาจารย์ก็ไม่รู้นะคะ แต่ละคนก็จะมีความเข้าใจบางคนเหมือนกันบ้าง หรืออาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่นี่มันมาจากข้างในของอาจารย์เองนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะแชร์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถ connect หรือติดต่อเอเลี่ยนได้ หรือว่าทุกคนจะไม่เห็น ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเอเลี่ยนไม่อยู่ที่นี่ แต่จริงๆเขาอยู่ที่นี่ตลอดเวลานะคะ เพียงแต่เราไม่สามารถเปิด veil เขาเรียกว่า veil หรือจะเป็นแบบ hologram หรือว่า matrix ของเราได้ เพราะว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ใน brain wave นะคะ สมองคลื่นสมองที่ว่าเร็ว เร็วมากๆ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแชร์อันหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ brain wave หรือคลื่นสมองนะคะ ทุกคนก็จะได้เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยว และจะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์จะแชร์โอเคนะคะ เอาทีนี้อาจารย์ก็จะมาแชร์ image ภาพเกี่ยวกับ brain wave ของมนุษย์ส่วนใหญ่ นะคะ มันก็มี brain wave เนี่ยอยู่ 5 brain wave นะคะอันแรกก็คือ gamma wave นะคะ มันก็จะคลื่น มันก็เกี่ยวกับ higher mental อันที่ว่าสามารถที่โฟกัสได้นะ คลื่นมันก็จะไป วิ่งประมาณ30ถึง100 เฮิรตซ์ คลื่นต่อไปก็ beta ส่วนใหญ่อาจารย์จะไม่คุยเกี่ยวกับแกมมาอาจารย์จะคุยเกี่ยวกับ beta wave beta wave เนี่ยก็เป็นคลื่นสมองที่เป็น normal walking state ก็คือปกติธรรมดาที่เรามีอยู่เนี่ยอย่างตอนนี้ที่อาจารย์กำลังพูดอยู่ ก็อยู่ใน beta state นะ concentration การที่เราจะ focus การที่เกี่ยวกับ sense ทุก sense ของเรานะคะการที่เราใช้ชีวิตปกตินะคะ survival ที่ skill การทำมาหากินในโลกมนุษย์เนี่ยเราจะอยู่ใน beta wave นะคะซึ่งเป็นคลื่นที่ว่าเร็วเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคลื่นที่ว่าไม่โฟกัสส่วนใหญ่นะคะ เป็นคลื่นที่เราจะเครียดบางครั้งอ่ะเยอะมาก คลื่นต่อไปนะคะเขาเรียกว่า alpha wave alpha wave นี่จะเป็นคลื่นที่ว่าช้าขึ้นนะ 7.5 เฮิรตซ์ถึง 12 เฮิรตซ์นะคะ อันนี้เป็น state ตอนที่ว่าคนนั่งสมาธิเบาๆ การที่ว่าออกไปธรรมชาติ connect เกี่ยวธรรมชาติ หรือว่า creative นั่นหมายถึงว่าบางทีเราจะมีการทำงานศิลปะ การร้องเพลง การวาดภาพนะคะหรือสิ่งที่โรงเรียนเราสอนเนี่ย CMUL ก็เราจะอยู่ใน alpha wave ส่วนใหญ่นะคะ เราจะเริ่ม relax ตัวเราเองนะคะ เราสามารถเรียนอะไรได้ เราจะมีโฟกัสมากขึ้น brain wave ต่ออันนะคะ ก็จะช้าขึ้นนะ 4 Hz ถึง 7.5 Hz นะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่า theta wave ซึ่งอาจารย์พูดประจำ มันเป็นคลื่นที่เหมือนกับเราถูกสะกดจิต คลื่นที่เรา daydream นะคะ ฝันหวานจินตนาการไปได้ลึกๆเป็นการที่ว่า light sleep การที่ว่าเรานอนหลับเบาๆนะไม่ลึกมาก แต่ยังรู้สึกยังมีสตินิดนึงdeep meditation การนั่งสมาธินานเลยเข้าไปลึกนะคะทำอะไรที่บางทีเราทำก็ไปเพลินแล้วอยู่ข้างในเลยนะเราไม่รู้ตัว การสะกดจิตก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่ว่าเข้าไปใน theta wave นะคะอะไรที่เกี่ยวกับแฟนตาซีบางทีเราดูหนังอะไรเนี่ยเราจะเข้าไปลึกเลยระหว่าง alpha and theta delta wave นี่ก็คลื่นเบาช้ามากๆ เป็นคลื่นที่ว่าลึกๆมากเลยนะคะ เป็นการที่ว่านอนแต่ไม่มีฝัน เป็นคลื่นที่ว่าrapid eye movement เราจะฝัน เป็นคลื่นที่เข้าไปในฝันเลยล่ะ unconscious คือไม่รู้สึกตัว โอเคนะคะ โอเค ทุกๆคนเนี่ย ตลอดวันทั้งวันเนี่ย เราจะเคลื่อน brain wave เนี่ยไปทุกคลื่นหมด ทั้งห้าคลื่นเนี่ย เราจะสลับไปสลับมาตลอดเวลาขึ้นอยู่คลื่นไหน เราจะอยู่ในอันนั้นมากกว่า ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะอยู่ในคลื่นที่ว่าเร็วและเครียดนะคะ ซึ่งเป็นคลื่นเบต้าส่วนใหญ่นะคะที่ว่าใช้ physical sense คือการทำมาหากิน คนที่ว่าอยู่ในทางศิลป์หรือมาเรียนหรือว่านั่งสมาธิก็อยู่ในคลื่นอัลฟากันเยอะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในคลื่นอัลฟาที่ว่าคลื่นสั้นๆ คลื่นที่ว่าไม่ลึก มันจะมีคลื่นอัลฟาตรงเบาๆ ตรงกลางแล้วก็ตรงลึกๆ ถ้ามันลึกก็มันจะใกล้ใน theta wave ซึ่งลึกมากนะคะ มันก็มี stage หลาย stage ตอนนี้คลื่นของเราสมองเราเนี่ยจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงบางทีมันไปเร็วบางทีมันก็ slow down มั่งนะเพราะฉะนั้นเวลา เราเนี่ย เข้าไปในคลื่น ตลอดวันเนี่ย ถ้าคุณเนี่ย shift brain wave นะคะ หรือว่าเคลื่อน brain wave ของคุณเนี่ย อยู่ใน ลึกๆ alpha wave นะคะ เรียกว่า relax มาก ๆ เลย หรือว่า เริ่มแบบ relax แบบเรียกว่า เรา chill ไปแล้วนะ flow เลย คุณก็จะมีความ รู้สึก หรือว่าสามารถที่ว่าเปิด veil เปิด matrix หรือเปิด hologram เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ hologram hologram แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะเหมือนมีอินเทอร์เน็ตรอบตัวเองเป็น matrix อันนี้เป็น hologram เป็นตัวอย่าง นะคะ เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย แล้วเราเป็นอยู่ข้างในของอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi หรือว่าเป็น hologram matrix เราเรียกอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลื่นเนี่ยของเราเนี่ยก็จะมา connect กับพวกเนี้ยถ้าคลื่นเราเนี่ยอยู่ในระหว่าง อัลฟาลึกๆ หรือเตต้าเนี่ย มันก็เหมือนกับจะเป็นการที่เราสามารถที่ว่าเปิดไฟ หรือว่าเปิดมิติ ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะเห็น UFO หรือว่าสามารถที่จะเห็นเอเลี่ยน หรือติดต่อ alien angel จะเห็นจิตวิญญาณทุกอย่าง แต่ส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยทุกคนน่ะทั่วโลกเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าคลื่นอันนี้ นอกจากคนที่นั่งสมาธิประจำ คนที่สะกดจิตตัวเองประจำ คนที่ทำงานศิลปะลึกๆประจำ คนที่เข้าไปในธรรมชาติประจำ คลื่นของเขาจะเป็นคลื่นที่ช้าและเบาๆ ทุกอย่างมันจะ slow down พอเขา slow down ปั๊บเนี่ยเขาสามารถเปิด dimension หรือเปิดเห็น และพวกเอเลี่ยน ET มันก็อยู่ตรงนั้นกันหมดแหละ อยู่ที่นี่แหละ เพียงแต่เราจะไม่มีเปิดม่าน เห็นเขาติดต่อเขา นอกจากคุณเนี่ยอยู่ในคลื่นที่ว่า ช้าๆ หรือคลื่นที่ว่า relax ทำไมบุคคลบางคนถึงเห็น เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในคลื่นนั้นตลอดเวลา อ่ะพอเข้าใจไหมทำไมคนมาปฏิบัติทางนี้ หรือบางทีบางคนเนี่ยมาทำทางเนี้ยเขาจะเริ่มเห็น เขาจะเริ่ม connect เขาจะเริ่มแบบ ความรู้สึกมันเปิดไง เปิด matrix เปิดคลื่น อ่ะพอเข้าใจนะคะ ตามอาจารย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นภาพที่ว่า อาจารย์แค่ดึงภาพเข้ามาเพื่อให้ดูว่า ยัง ว่าเป็น dimension ละกันหรือ realm นะ เป็นไอ้พวกวงกลมนี่ก็เหมือนเป็นที่ว่าหน้าต่างละกัน หรือว่าเป็นที่เป็นมิตินะคะ และเราอยู่มิติ3มันมีหลายมิตินะ12ขึ้นไปเนี่ย แต่ละมิติเนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันหมด มันอยู่ข้างในที่เดียวกันหมด เพียงแต่ถ้าเกิดคลื่นเธอเนี่ยอยู่ในระหว่างอัลฟาขึ้นไป อัลฟาเตรา คุณก็สามารถที่ว่า connect กับทุกอย่างในทุกๆ dimension หมด ยิ่งคลื่นคุณเนี่ยเข้าไปลึกๆ ช้าๆที่สุด คุณก็สามารถเปิดมิติ เปิดหน้าต่าง เปิด veil ได้เป็นเอเลี่ยน หรือว่าเห็นนางฟ้า หรือเห็น being อะไรก็ได้ที่อยู่ใน ทุกๆชั้น หรือทุกๆมิติ โอเคนะคะ ภาพนี้แค่โชว์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ การที่อธิบายเลยว่าทำไมบางคนเห็นทำไมหลายคนไม่เห็น เพราะส่วนใหญ่ คนที่เห็นเนี่ยจะน้อยที่ว่าปฏิบัติให้คลื่นสมองเราเนี่ย ช้าคือไม่มีการเครียด แต่คลื่นส่วนใหญ่มนุษย์ก็อาจจะเครียดนะอยู่ในเบต้าที่ เร็วมากๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่ว่า เปิดหน้าต่างหรือเปิดประตูหรือเปิดฮอลโลแกรมเปิดเมทริกซ์ให้ คุยหรือเจอกับเอเลี่ยนได้ อ่ะตอนนี้ก็มีคำถาม คลิปอันนี้ก็จะบอกว่าเมื่อไหร่ ถามเมื่อไหร่คุณจะได้เห็นเอเลี่ยนและเอเลี่ยนจะมากัน โอเค จริงๆแล้วเอเลี่ยนก็อยู่ที่นี่อยู่เรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ มันไม่ชัวร์เขาไม่มาหรืออะไรนะคะทำไมบางคน connect ได้ แต่ว่าเวลาเนี้ยพอมันมีเกิด awakening time นะคะ เป็นเวลาที่คนตื่น เวลาคนตื่นเนี่ย เขาจะเริ่มเข้าไปข้างในตัวเองมากขึ้น และอะไรที่ทำให้เขาไปข้างในตัวเองมากขึ้น บางทีอ่ะมันจะมีสิ่ง บางคนก็ทำเองชอบนั่งสมาธิสงสัยว่าเราเกิดมาอะไรทำอะไรมาทางนี้อยู่แล้ว เขาก็ปฏิบัติ เข้าไปข้างใน connect แต่ว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่ว่า หลายคนก็จะรู้ว่าอาจจะมีเหตุการณ์อย่างที่ว่าปี 2020 เนี่ย คนก็ตื่นกัน เพราะมีเหตุการณ์ที่ว่า ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์เข้ามาอีก ทั้งการเมือง การเงิน ภัยวิบัติ อาจจะมีโรคไอ้พวกนี้ pandemic เข้ามาอีกนะคะ นี่แหละคือทำให้คนเนี่ยเริ่มเครียดมากๆ ความกลัวมากๆ แล้วพอมันถึงจุดนั้นเนี่ย มันทำให้คนเนี่ย เริ่ม มันมีอยู่สอง choice นะคนทำ กลัวซะจนยังถูกขังตัวเองอยู่นั้น หรือบางคนเนี่ยเริ่มตื่นเลย เริ่มเข้าใจเลย เริ่มเข้าไปลึกๆ ถามตัวเองว่าเป็นอะไร ถามตัวเองว่าเรามาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ เสร็จแล้วหลายคนก็อาจจะเข้าไปเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนมากเลยนะคะ ความกลัวเนี่ยทำให้แบบ เราเริ่ม surrender นะ หรือมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรา shake มันทำ shake เราเนี่ยทำให้เรา shake ทำให้ shake ไอ้พวก ถ้าให้เป็นภาพจินตนาการก็คือ shake ไอ้พวกไอ้ matrix หรือ hologram ออกจากเรา เราจะเริ่มตื่นแล้วก็เห็น ซึ่งถ้าเกิดมีสงคราม มีภัยวิบัติ สิ่งพวกนี้จะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคนเข้าไปข้างในเยอะ พอเข้าไปข้างในเยอะนี่แหละคุณ นั่นแหละก็คือเป็นจุดที่ว่าหลายคนทั่วโลกเลยนะคะเขาถึงบอกไงว่าเวลานี้เป็นวันที่คนจะตื่นกันเยอะ เพราะมันมีสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยกลัวกันเยอะภัยวิบัติ โรคภัยไข้เจ็บ สงครามโลกอะไรก็เถอะ มันมารวมในทีเดียวกันเลยนะคะ คนก็เริ่มเข้าข้างในตัวเอง คนก็เริ่มเปลี่ยน จากว่าคิดแต่ไม่ดี คิดกับลบๆ มาเป็นบวกๆหมด เพื่อจะให้เป็นการปัดความกลัวออก ก็คือการเข้าข้างในกัน บางทีต้องมีเกิดเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตที่ทำให้ตัวเองเนี่ยล้มตก แล้วถึงจุดขั้นว่าโอเค อะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิต พอถึงจุดนั้นนั่นแหละ คนก็เริ่มตื่นเลยนะ เพราะมันต้องเข้าไปข้างใน ทุกอย่างสูญเสียหมด ทุกอย่างเนี่ยเปลือกออกหมดเลยฮอลโลแกรมออกหมดเลย Mother Earth Mother Earth ก็เป็นเช่นเดียวกันเป็นกระจก เรากับเราเป็นกระจก Mother Earth Mother Earth ก็เริ่ม shake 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 นะคะภัยวิบัติก็คือท่าน Mother Earth นี่แหละ shift ถอดหมดทุกอย่าง ปล่อยหมดทุกอย่าง เป็นภัยวิบัติหลายที่ให้เปลี่ยนโลกให้เป็นอีกแบบหนึ่ง เริ่มเป็น new beginning มนุษย์เช่นกันก็จะเป็นกระจกของ Mother Earth อันนี้แหละเรียกว่า new world หรือเกิดใหม่ พอถึงจุดนี้เขาอาจารย์ก็เรียกว่าเหมือนกับ onions มันจะปอกลอกออกมา matrix ของเรานะ ก็ทำให้ทุกคนเนี่ย six sense เนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้น เพราะตื่นไงเข้าไปข้างในเยอะ นั่งสมาธิมั่ง เข้าไปข้างในบ้าง และพอตื่นเนี่ย เราเปิดฮอลโลแกรมของเราเอง เราเปิดมิติของเราเอง นั่นแหละจะเป็นคนที่ว่ามนุษย์ทั่วโลกเลยหลายพันคนจะตื่นกัน มนุษย์ทั่วโลกหลายพันคนก็จะเปิดมิติกัน และหลายพันคนก็จะเห็นเอเลี่ยนกันนะ หลังจากนั้นก็จะมีส่วนน้อยที่ว่าไม่เห็นเอเลี่ยน ก็จะมีส่วนน้อยมากกว่าที่ว่ายังอยู่ในความกลัว ก็ยังอยู่ในมิติสามที่ว่าลึกๆแต่หลายคนก็จะตื่นแล้วอยู่ คุณจะเรียกเป็นมิติห้าก็ได้ แต่พอถึงตอนนั้นน่ะ ถ้าอยู่มิติห้าจริงๆก็เป็น consciousness awareness ของคุณนี่แหละ คุณก็สามารถที่ว่าเห็นเอเลี่ยน คุยเอเลี่ยนได้ หรือคุยกับ angel หรือคุยกับ being ไหนก็ได้หมด โอเคนะคะ อาจารย์บอกว่าคลิปอันนี้คนจะเข้าใจเลย เพราะตอนนี้ก็ถึงเวลาใกล้แล้วไงเขาถึงบอกว่าใกล้แล้ว เขาใกล้จะไม่เห็นแล้วอะเพราะว่าถ้าเราตื่นเราก็จะเห็น เพราะพวกเขาทุกคนทุก being ทุกคนอยู่ที่นี่หมด เหมือนกับที่อาจารย์โชว์ในอันเนี้ย เนี่ย มันอยู่ในที่เดียวกัน มันอาจจะเห็นเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะอยู่ในตึกเดียวกันนะ ในตึกเดียวกันแต่มี12ชั้นอย่างเงี้ย แต่ละชั้นเนี่ยคุณสามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นลงขึ้นลงได้ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้สมัยก่อน ancient time เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้หมด คือ veil เปิดหมดนะคะ veil สมัยก่อนเปิดหมด แต่ตอนนี้ก็เหมือนเป็นการว่า return กลับมาที่จะเป็นอย่างนั้นอีกทีหนึ่งแต่ก่อนที่เป็นอย่างนั้นน่ะคนน่ะต้องผ่านสิ่งพวกนี้ก่อนนะคะ คือมัน big shake up การเปลี่ยนแปลงที่ว่าใหญ่ที่สุดเขาเรียกว่า new world นะ หรือว่า new beginning อันนี้ก็ทุกคนก็จะเริ่มเห็น connect กันขึ้น อย่างทำไมสังเกตดูพวกพระหรือฤาษีที่ถือศีลแกเข้านั่งสมาธิขึ้นแกจะเบาเขาอยู่ในtheta state of consciousness brain wave ใน theta ที่อาจารย์พูดถึง เป็น brain wave ที่เขานั่งสมาธิลึกมากนานมาก เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่ว่าจะเปิด veil ได้ เพราะคลื่นมันช้าคลื่นมัน slow down มาก เพราะนั้นเวลา slow down เนี่ยมันก็เหมือนกับเปิดม่านยังไงได้ แต่ถ้าเราเร็วเนี่ยมันเปิดม่านไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเกิดเรา slow down ช้าๆ เหมือนกับเหมือน slow motion อ่ะ เธอก็เออเข้าไปเลยช้าๆ เลยเห็นคลื่น แล้วก็จะเห็น being connect ได้หมดนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ต้องแชร์ในคลิปอันนี้นะคะ ถ้าไม่ make sense กับคุณก็ไม่ต้องเชื่อหรอก ถ้า make sense นะคะ ก็ post comment นะคะให้อาจารย์ดูด้วยว่าคุณคิดยังไง ขอบคุณมากเลยนะคะ และคุยกันใหม่ในคลิปหน้า Thank you ค่ะ